สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โอ Tara Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นพลังงานที่เป็น เซตที่ต่อเนื่องจาก True Love Soulmate แล้วก็ปิดพลังงานของ Energy Group นี้ด้วยพลังงานคลิป Twin Flame นะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่หลายๆคนชอบแล้วก็หลายๆคนรอคอย เป็นยังไงกันบ้าง feedback ของ True Love แล้วก็ Twin Flame รวมถึงคลิปก่อนหน้านั้นที่เป็น Do You Miss Me feedback ดีมากขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการ ไลค์ การแชร์ การการมีส่วนร่วมอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกพลังงานบวกของหลายๆท่านตรงนี้ที่มีส่งให้กันเสมอ และไข่ก็ส่งพลังงานบวกให้ทุกคนอยู่ตลอด ถึงแม้ว่าบางคลิปบาง energy อ่ะ มันมันเป็นเรื่องปกติที่แต่ละคลิปอาจจะมีพลังงานไพ่ลบบ้าง นะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีไพ่บวกไปทั้งหมด เพราะอะไร ทุกคนมีสถานการณ์ความรักที่บางคนมี energy ความรักที่แบบ ไม่ไหว ไม่โอเคเลยอะไรแบบนี้ ซึ่งเมื่อคุณมีพลังงานแบบนั้น คุณก็เลยต้องการพลังงานบวกถึงเราถึงมาเจอกันตรงนี้นั่นเอง สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าชีวิตความรักแต่หนักหนาอะไรขนาดนั้น มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเรามามารับพลังงานบวกกัน หรือมามาเช็คพลังงาน เนาะ ทีนี้พลังงานตรงนี้เนี่ยเป็นคลิป Twin Flame มาส่องดูที่ว่ามามาส่องดูซิว่า Twin Flame ของพวกคุณพลังงานตรงนี้มี energy อะไรที่แบบว่าเกี่ยวข้องหรือว่าลิงก์หรือส่งมาถึงพวกคุณบ้างตรงนี้นะคะ ในการส่องในช่วงมกราตรงนี้ ในวันนี้ที่ไข่อัดคลิปเนี่ยเป็นช่วงบ่ายๆวันที่ ยี่สิบสอง มกราเป็นวันศุกร์ของที่นี่นะคะ อืม ทุกคนเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมเอ่ย ก็อันนี้เป็นพลังงาน random ขอให้ทุกคนเปิดใจนะคะ เปิดใจในการมารับชม เพราะตรงนี้เป็นการดู random ไข่ไม่ได้ดูเจาะให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เปิดใจให้กว้างๆมากๆนะคะ ไม่ได้ดูให้ส่วนตัวกับใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าถ้าใครต้องการจะดูแบบว่าเออ อย่างบางคนถามว่าเขาจะกลับมาไหมความรักตรงนี้มันจะแบบดีไหม คือพลังงานตรงนี้มันจะต้องเป็นการดูส่วนตัว ถ้าคุณอยากจะเช็คพลังงานตรงนั้น ว่ามันจะเป็นยังไง ทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัว มาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ เพราะว่าตอนนี้คิวจะเข้ามาอยู่ในช่วงวีคที่สองของเดือนกุมภาแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามีนาไข่จะรับจำกัดมากๆ เพราะมีนาเป็นช่วงที่ไข่คลอด ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่มีอะไรกระทันหัน หรือลูกไม่ได้แบบมาก่อนนะคะ <laughs> ถ้าถ้าเป็นตามกำหนดคือจะเป็นช่วงมีนาคมนะคะ โอเค ยังไงก็มาดูพลังงานกันก่อนละกัน ทีนี้พลังงานตรงนี้เป็น Twin Flame มาดูซิว่า Twin Flame ของพวกคุณมีพลังงานอะไรให้กับให้กับพวกคุณบ้าง มาดูกันนะ Twin Flame ของพวกคุณในคลิปนี้นะคะ มีพลังงานอะไรมาถึงพวกคุณบ้างขอไพ่นางฟ้าด้วยค่ะ โอ้ โอเค พลังงานตรงนี้มีไพ่นี้ separation time apart from your partner is on the horizon คือไข่จะบอกว่าไพ่พลังงานนี้มันเป็น energy ที่ ใครที่มีพลังงานความรู้สึกที่ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนที่ความสัมพันธ์คุณกับใครบางคนต่างกันมากๆ เช่น วัยต่างกันมากๆ อายุห่างกันเยอะๆ มีความแตกต่างกันมากๆ เช่นในเรื่องอะไรบางอย่างที่อย่างเช่น นิสัยไลฟ์สไตล์หรือว่าเป็นคนที่ต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างอะไรบางอย่างที่ต่างกันมากๆ นี่คือพลังงานส่วนหนึ่งของ Twin Flame ด้วยและอีกนัยหนึ่งคือไข่จะบอกงี้ว่า Twin Flame เนี่ยบางครั้งมันจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่มันมีบางอย่างที่connect กันมากๆ เพราะ Twin Flame เป็นเหมือนคล้ายๆกับจิต ที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับจิตที่แบบว่า คุณกับเขาเป็นจิตที่เป็นจิตเดียวกัน และเหมือนเหมือนคล้ายๆกับแตกออกมา แล้วมันมีพลังงานที่เมื่อคุณและคนเหล่านั้นที่เป็น Twin Flame เนี่ยมาเกี่ยวข้องหรือมาเจอกันในชีวิต มันจะมีพลังงานที่รู้สึกว่า intense หรือรู้สึกแบบว่ายึดติดหรือรู้สึกพลังงานที่ตัด ตัดคนเหล่านี้ออกไปจากความรู้สึกจากจิตยากพอสมควรมากๆเลย มันจะมีพลังงานแบบนี้ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีบางคนที่มีสถานการณ์ความรักแบบนี้ได้ separation คือคนบางคนตรงเนี้ยโดยเฉพาะคนที่มาดูคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยพลังงานนี้มันลิงก์จังเลยคือ คนที่มีสถานการณ์ของความรักที่คุณกับใครบางคนเป็นช่วงเวลาของความห่างเหินกันอยู่ เป็นช่วงเวลาของการที่อยู่คนละที่กันอยู่ เป็นช่วงเวลาบางอย่างที่มันมี time apart ระหว่างคุณกับคนรัก เช่น มีช่องว่างบางอย่าง มีอะไรบางอย่างที่ขวางกั้นระหว่างคุณสองคนไว้ หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่อ่ะ อยู่กันคนละที่ไม่ได้ติดต่อกันนะ หรือเป็นอะไรก็ตามแต่ที่มีพลังงานบางอย่างที่คล้ายๆกับ energy ของอุปสรรค ที่มาแบบว่าแยกสองคนออกในช่วงเวลาแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันมีพลังงานของความรู้สึกที่มันมีอะไรบางอย่างที่มันยังคงอยู่ตรงนี้ได้ เพราะมันเป็นไพ่พลังงานที่มันมี energy ที่ไพ่เนี้ยเป็นไพ่พลังงานชั่วคราว ใครจะบอกว่า separation จะเป็นไพ่ที่ไม่ได้เป็น energy ที่ตลอดไป มันเป็นไพ่ชั่วคราว โดยเฉพาะใครจะบอกว่าคนที่ดูส่วนตัวนะคะ ใครจะบอกว่าคนที่ดูดวงส่วนตัวและได้ไพ่แบบเนี้ย หมายถึงคนที่มาดูดวงกับไข่และคนที่ได้ไพ่ใบเนี้ยไข่จะมักบอกเสมอว่าไพ่พวกนี้เป็นไพ่พลังงานชั่วคราว และไพ่แบบนี้มักจะขึ้นกับคนที่รอคอยความรักหรือรอคอยรอคอยใครบางคนอยู่ มันเป็นพลังงานแบบที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับเป็นช่วงช่วงหนึ่งในชีวิตที่ทำให้คุณจะต้องรอคอยหรือมีบททดสอบบางอย่าง พลังงานตรงนี้เนี่ย energy นี้ไข่จะบอกงี้นะคะว่า ไพ่ในกองไพ่มี playfulness เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น พยายามมีความร่าเริงสดใส ไข่จะบอกว่าไม่ว่าไข่จะเจอเรื่องราวในความรักมายังไง ไม่ว่าไข่จะเจอแบบ หลายๆคนเห็นไข่แบบ มีความสุขอ่ะทุกวันนี้มีความสุข ย้ายที่อยู่แต่งงาน มีความสุขแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตแต่ละวันคือแบบมีความสุขใช่ค่ะมีความสุข แต่ก่อนที่ไข่จะมามีจุดนี้ได้อะไข่ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายมาเยอะมากแบบที่หลายๆคนไม่ไม่ไม่ทราบหรืออาจจะนึกไม่ถึง เพราะฉะนั้นคือเอาเป็นว่าตรงนี้หลายๆคนที่เจออะไรแย่ๆขอให้ไข่เอ้ยขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าไข่เข้าใจทุกคนมากและขอให้ทุกคนหนักแน่นและมีความสุขในชีวิตในแต่ละโมเมนต์ของคุณ อย่างเช่นในปัจจุบันมันเป็นยังไงขอให้คุณเหมือนคล้ายๆกับ อย่างน้อยให้เราให้เรามีพลังงานบวกและรู้สึกซาบซึ้งว่าเรายังมีความรู้สึกเรายังมีหัวใจเรายังมีชีวิตเรายังมีพลังงานให้แบบว่าได้ได้เห็นโลกได้ทำนู่นนี่นั่นมากมายพลังงานตรงนี้คุณต้องใช้ความร่าเริงเพื่อดึงพลังงานบวกในเรื่องของความรักโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาหรือมีความรักที่เป็นลักษณะของการที่รอคอยใครบางคนเข้ามากลับเข้ามาในชีวิตนะคะ พลังงานตรงนี้สำคัญมาก ถ้าใครที่เป็นคู่กันที่เป็นลักษณะที่ว่าความรักมันมีพลังงานที่มีความสนุกสนาน ความจอยฟูล หรือว่าพลังงานอะไรบางอย่างที่มาจากภายในที่เป็นลักษณะของความร่าเริงสดใสที่มีอยู่แล้วขอให้คุณ คีป คีปไว้ ถ้ามีอยู่แล้วขอให้คีปไว้ แต่ถ้าพลังงานเนี้ยเป็นพลังงานที่คนบางคนตรงนี้คุณมีสถานการณ์ความรักแบบ separation แน่นอนไพ่นางฟ้าขึ้นมาบอกให้คุณมีพลังงานบวกในลักษณะของความสนุกสนานในชีวิตความร่าเริงสดใส พยายาม พยายามมี energy บวกๆเข้าไว้ เพราะพลังงานบวกเหล่านั้นน่ะ มันเป็นพลังงานที่คุณน่ะต้องการมากกว่าคนอื่นๆเยอะกว่าปกติเลย เพราะพลังงานบวกมัน มันจะดึงอะไรบางอย่างเข้ามาในทางที่ดีได้ บางครั้งมันใช้เวลา บางครั้งมันเป็นเรื่องที่แบบ มันยากแต่มันต้องทำค่ะ ถ้าสมมติว่าอยากมีอะไรที่ดี หรือว่าอยากมีในพลังงานที่ดีเข้ามา เพราะว่าไข่ ไข่เป็นคนหนึ่งที่ พิสูจน์ในเรื่องของพลังงานบวกกับตัวเองมาตลอดชีวิต รวมถึงการ มีพลังงานที่ลักษณะที่เป็นการอธิษฐานหรือการแบบว่าทำพลังงานในเรื่องของจิตให้เรามีพลังงานที่มีความสุขอยู่เสมอ ถึงแม้ว่า คือถึงแม้ว่าจะมีจะมีอะไรบางอย่างแย่ๆในชีวิตที่ผ่านมาบ้างก็ตาม ทีนี้พลังงานตรงนี้มาดูกันนะคะว่า ภาพรวมในวันนี้พลังงานของเซตนี้คลิปนี้ Twin Flame Energy เป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะคะ Energy Twin Flame เป็นอย่างไรบ้าง หลายๆคนเป็นยังไงกันบ้าง ขอให้ทุกคนมีความสุข วันนี้คือวันศุกร์นะคะ วันนี้คือหมายถึงวันศุกร์ที่วันตอนที่ไข่อัดคลิปเนี่ย ตอนนี้คือวันศุกร์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันศุกร์ โอเค มาดูพลังงานกัน พลังงานของคลิปนี้ที่เป็น Twin Flame มีอะไรถึงพวกคุณบ้าง Twin Flame ของพวกคุณมีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้างในคลิปนี้คะ มาดูซิ อืม อืม พลังงาน Twin Flame ของพวกคุณมีอะไรถึงพวกคุณบ้างตรงนี้ ไพ่ดีดออกมาเลย อืม พลังงาน Twin Flame ตรงนี้ในคลิปนี้มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณหรือสื่อถึงพวกคุณบ้าง Twin Flame ตรงนี้มีพลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง Oh my god พลังงานไพ่ใหญ่ขึ้นสองเซตในชาร์ตแรกนี้ และพลังงานที่เป็นไพ่หนึ่งโอ้ โอเค พลังงานไพ่ของเซตนี้มี energy ที่ชัดมากคือ พลังงานที่เป็นไพ่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกริ่นด้วยไพ่นี้ก่อน คือมีอัศวินถือไม้เท้าเป็นพลังงานธาตุไฟ คุณอาจจะเป็นธาตุไฟก็ได้ หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นธาตุไฟ ชาวเมษสิงห์ธนู พลังงานตรงนี้มันมี energy ของคนที่แบบว่ามีความคิดถึง หรือมีความโหยหา หรือมีพลังงานบางอย่างที่ความรักอะมันยังแหลก หรือมันยังขาดพลังงาน energy บางอย่างมากๆ และเป็นความเหมือนคล้ายๆกับมันมีความกระวนกระวายด้วยในพลังงานความรู้สึก บางคนเป็นพลังงานความรู้สึกที่แบบว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้เหมือนกับคนคนนี้เลยที่นั่งก้มแบบเนี้ย นั่งก้มอยู่ในแบบ อยู่ในขาเข่าตัวเองตรงเนี้ย แล้วเหมือนคล้ายๆกับคนที่แบบมีความทุกข์ใจ มีความไม่สบายใจในความรัก เพราะบางคนมีพลังงานไพ่แบบนี้ High Priestess นี่คือไพ่ใหญ่ เป็นพลังงานไพ่ของความรักที่มีปัญหาความซับซ้อน ความไม่ชัดเจน ความคลุมเครือ พลังงานอะไรบางอย่าง และไพ่ตรงนี้เป็นในเรื่องของจิตด้วย บางคนน่ะ ไพ่แบบนี้หมายถึง Twin Flame เป็นลักษณะความรักที่มีในเรื่องของจิตวิญญาณหรือจิตที่เชื่อมโยงต่อกัน พลังงานตรงนี้เป็น energy ของบางคนที่มีความรักที่มีลักษณะของความคลุมเครือหรือปัญหาหรืออะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจนหรือรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่บางคนเป็นความพยายามในความรักที่รู้สึกว่าเหมือนกับ เป็น energy ที่แบบว่า บางคนจะรู้สึกถึงความเหนื่อย ความความล้ากับพลังงานในความรัก หรือมีใครบางคนที่มาทำให้รู้สึกว่ามีความทุกข์ใจอยู่ตรงนี้ได้ พลังงานตรงนี้มีไพ่เดทค่ะจะบอกว่าบางคนตรงเนี้ยเป็นคนที่เป็นราศีพิจิก หรือบางคนคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นชาวพิจิก อีกในหนึ่งตรงนี้เดทหมายถึงใครจะบอกเลยว่าเมื่อไพ่พลังงานเดทขึ้นในชาร์ตวันนี้ในคลิปเนี้ยมีบางคนตรงนี้ที่แบบว่าเพิ่งเลิกลาเพิ่งห่างหายเพิ่งจบกันมาเพราะไพ่ separation ขึ้น มันมีใครบางคนตรงนี้ที่มีลักษณะของความเลิกลาในความรักความสัมพันธ์ห่างหาย มีช่วงเวลาของความห่างกับคนรัก แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคล้ายๆกับเดทตรงตัวเลย แล้วก็เป็นพลังงานที่พลังงานตรงนี้มี Twin Flame ของหลายๆท่านตรงนี้ที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบกันที่ห่างกันอยู่ค่ะ เป็นช่องว่างบางอย่าง เป็นช่วงเวลาของความห่าง แล้วบางคนใครจะบอกว่าเป็นคู่บางคู่ที่รอการกลับมา พอ Death ตรงนี้มีพลังงาน energy rebirth แฝง มันจะเป็นพลังงานของคู่บางคู่ที่จบกันห่างกันแล้วรอการกลับมา มันจะมีบางคู่ที่มีพลังงานแบบนี้ เพราะว่าไพ่ตรงนี้เนี่ยมันเกิดพลังงานแบบนี้ ไพ่ตรงนี้ในเซตต่อมาเจ็ดดาบ หกดาบ เก้าดาบ ไพ่พวกนี้มี energy ของความรักที่เป็นลักษณะที่บางคนเจอการหลอกลวง เจอความรักที่รู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆกับอีกคนนึงอ่ะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงใจ ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับกับกับเรามากพอ หรือบางทีอาจจะเป็นตัวคุณทำกับใครบางคนแบบนั้นได้ด้วย แล้วก็รวมถึงใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่ามองอะไรบางอย่างที่เป็นอนาคตข้างหน้า ถ้าใครบางคนที่รู้สึกว่าเหมือนความรักเป็นพลังงานของการที่แบบมีบางอย่างที่รู้สึกคลุมเครือ ไม่ได้ commitment ไม่ได้อะไร บางคนจะมองไปข้างหน้า เหมือนคล้ายๆกับหกดาบ บางคนมีสถานการณ์แบบนี้ที่ทำให้รู้สึกว่าคุณต้องผลักดันตัวเองไปกับสู่เส้นทางข้างหน้าณตอนนี้ ถ้ามันเป็นรักที่ใครบางคนที่ทำให้แบบว่ามาหลอกลวง มาไม่จริงจัง ไม่จริงใจ ขาดคอมเมนต์ ขาดขาด commitment พลังงานเก้าดาบเป็นไพ่ของความคิดมาก ความทุกข์ มีใครบางคนตรงนี้ที่มีความทุกข์ ความไม่สบายใจ ความเสียใจในความรัก ความผิดหวังในความรักอยู่ตรงนี้ แต่พลังงานตรงนี้มันมีของใครบางคนตรงนี้อย่างที่ใครบอก ไพ่คุณมีไพ่เดท ไพ่หกถ้วยมันคือไพ่ของคนที่รอคอยใครกลับมา หรือพลังงานของคนที่รอคอยการกลับมาหากัน รวมถึงไพ่ของตรงนี้มีบางคนที่เป็นลักษณะที่ บางคนอาจจะเป็นรักอะไรบางอย่างที่เป็นพลังงานที่แบบรู้จักกันมานาน หรือบางคนเป็นพลังงานของความรักที่แบบเป็นวัยที่ต่างกัน หรือบางคนเป็นพลังงานอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่ารอจังหวะบางอย่างที่ทำให้หวน return กันได้อยู่ตรงนี้ เพราะพลังงานตรงนี้มันยังมีพลังงานของคู่บางคู่ลึกๆที่คนบางคนตรงเนี้ยคู่ลึกๆที่เป็น twin flame ตรงเนี้ยมันมีบางคู่ที่แบบว่าเหมือนมันยังมีความแบบคนคนหนึ่งยังโฟกัสคนอีกคนหนึ่งโดยที่ว่า ยังไม่ได้มีใครมาทำให้คุณไขว้เขวหรือว่ามองใครได้มากมายเท่ากับคนคนนี้ พลังงานตรงนี้อาจจะหมายหมายถึงอีกพลังงานที่เป็น vice versa หมายถึงคนเหล่านั้นมีพลังงานแบบนั้นสะท้อนมาถึงคุณด้วยสำหรับบางท่าน แต่ถ้าไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานที่เป็นคนที่ว่าคุณเป็นถูกผู้ถูกกระทำแล้วมีพลังงานบางอย่างที่รอคอยอะไรบางอย่างมันจะเป็นพลังงานที่คนบางคนตรงนี้ยังมีบางอย่างที่คนเหล่านั้นที่มาทำกับคุณทำให้คุณยังมีเหมือนคล้ายๆกับ มีเขามีเรื่องของเขามีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเขาแล้วคุณยังคิดอยู่ในหัวหรือยังมีความรู้สึก บางคนยังมีความรู้สึกที่แบบถึงบางทีจะไม่โอเคแต่มันยังมีความรักความรู้สึกหรือแอบแอบมีความซื่อสัตย์แอบมีความแบบโฟกัสคนคนนี้อยู่ในใจไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นพลังงานที่ว่าบางคนอาจจะแบบว่า คือทำไม่ดีกับคุณหรือว่าเป็นพลังงานที่มันยังไม่แบบยังยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบ commitment มากพอยังไม่ได้จริงใจหรือยังไม่ได้จริงจังยังไม่ได้แบบพลังงานสวยงามมากพออะไรแบบเนี้ยแล้วใครจะบอกว่าพลังงานตรงเนี้ยเมื่อ energy date ขึ้นนะคะที่เป็นไพ่ใหญ่แบบเนี้ยพลังงานพวกนี้ใครจะบอกว่าให้ผ่าน energy พวกไพ่แบบนี้ไปก่อนไพ่พลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่ขาด commitment ไม่ชัดเจน complicated ทุกอย่างเลยผ่านพลังงานแบบนี้ไปก่อนแล้วพลังงานของ energy บางคู่บางคนที่มีการจบแบบนี้มันคือการจบในทางที่ว่า พลังงานจักรวาลหรือพลังงาน energy บางอย่างในความรักของคุณน่ะรวมถึงจังหวะชีวิตมันมาทำให้มันจบบางอย่างเพราะอะไรถ้าถ้าพลังงานที่มันไม่ดีหรือจังหวะมันไม่ใช่มันจะมีบางอย่างมาทำให้มันจบได้ จะมีบางอย่างมาทำให้จบให้ให้มีการเหมือน reset หรือ clear energy บางอย่าง เพราะไพ่นี้หมายถึงไพ่ของการ big change หรือ transformation ด้วยนะคะ เป็นไพ่ของ transformation ที่รออยู่ ทีนี้มาดูพลังงานของไพ่ในตรงนี้ ไพ่ในเซตวันนี้ไข่จะใช้ไพ่นี้ปิดท้าย โดยการที่เป็นไพ่ข้อความห้าข้อความ เอ่อโทษข้อความที่เป็นไข่ใช้ไพ่นี้ดูห้าข้อความในโปรที่เป็นแบบโปรเสริมของการดูส่วนตัวด้วย ซึ่งพลังงานลิงก์กันมากๆ ถ้าใครสนใจอ่ะมาส่องดูได้โดยเฉพาะคนที่รอคอยรักเก่า รอคอยรักที่มีประเด็นปัญหาต่อกันอยากส่องว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา ไพ่จะขึ้นมาทีนี้ตรงนี้มาดูพลังงานกันว่า soulmate ของพวกคุณมีพลังงานข้อความอะไรถึงพวกคุณบ้างนะคะ มาดูกัน ขอดูหน่อย soulmate คลิปนี้พลังงานอะไรถึงพวกคุณบ้าง อืม พลังงานตรงนี้เนี่ยมันมี energy ของบางคนตรงนี้ที่เป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเป็น stop questioning our connection พลังงานในไพ่มีกองไพ่ขึ้นมาว่าเป็น I think you are so sexy มันคือคนบางคนตรงนี้ที่ยังมีพลังงานเหมือนคล้ายๆกับว่า เขาเรียกว่าคนที่รู้สึกรักหรือชอบพอหรือดึงดูดกันบางครั้งมันมีเรื่องของความเสน่หาในลักษณะของความดึงดูดใจเอ่อ sexual หรือว่าพลังงานในเรื่องของความรู้สึกว่าแบบคนคนนึงดึงดูดคนคนนึงรู้สึกสวยรู้สึกหล่อรู้สึกน่ารักรู้สึกเซ็กซี่อะไรแบบนี้ พลังงานตรงนี้มันมี energy ที่คนบางคนตรงนี้มันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าใครมีความรู้สึกเอ่อเหมือนคล้ายๆกับกระวนกระวายหรือว่าคิดมากในเรื่องของความรักหรือมีใครบางคนมาทำให้คิดมาก พลังงานตรงนี้ต้องการจะมาสื่อให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณมีความ connect กัน โดยเฉพาะไพ่แบบนี้ บางคนไพ่ใบนี้หมายถึงการ connect กันในเรื่องของจิต เพราะ Twin Flame เป็นการ connect กันในเรื่องของจิตด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีในเรื่องของของจิตที่คุณตัดกันไม่ขาดเลย คุณมีพลังงานของการที่ว่าเหมือนแบบว่ามีการไปไปมามาและเป็นพลังงานที่ตัดกันขาดได้ยาก หรือมีพลังงานบางอย่างที่คุณและเขาเหมือนแบบว่าเหมือนมีพลังงานพิเศษบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันมากๆเนี่ย พลังงานตรงนี้ไพ่ต้องการจะมาบอกว่า ให้หยุดสงสัย หยุดตั้งคำถาม หยุดหยุดคิดมาก หยุดคิดเยอะ หยุดคิดอะไรบางอย่าง เพราะการคิดเยอะบางครั้งเหมือนไพ่นี้ค่ะ เก้าดาบ คนคิดเยอะคิดมาก บางครั้งคือมันทำให้การคิดเยอะเนี่ย มันดึงพลังงานลบมาได้ การที่แบบว่าเออปล่อยทุกอย่างไปมาตามจังหวะ พยายามคิดให้น้อยที่สุด พยายามคิดในทางที่ดี พยายามคิดให้น้อยที่สุด มันจะทำให้พลังงานลบอ่ะมันหายไป แต่ถ้าสมมติว่ามันมีพลังงานที่คิดมากเยอะๆ หรือกังวลมาก หรือมีคำถามมากมาย มันจะกลายเป็นพลังงานลบเพิ่มขึ้นมาทันที ฉะนั้นไพ่ตรงนี้เลยต้องการจะมาบอกคนหลายๆคนตรงนี้ว่า พยายามแบบอย่าสงสัยเยอะ ใครจะบอกงี้นะคะ โดยเฉพาะคนที่รอคอยรักเก่าหรือรอคอยใครหรือมีปัญหากับใครแล้วรู้สึกว่าส่องกันไปมา ใครจะบอกว่าพยายามอย่าส่องกันนะ เพราะมันเป็นการสงสัยและการตั้งคำถามในความสัมพันธ์ การไม่ส่องจะเป็นพลังงานที่ดีที่สุดนะคะ โอเค อันนี้คือไข่เอาพลังงานของ Twin Flame ในคลิปนี้มาให้ แล้วเดี๋ยวไข่จะมีพลังงานอื่นๆมาให้อีก รอดูคลิปอื่นๆหลังจากนี้ต่อนะคะ ในวันนี้เดี๋ยวไข่ขอไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมาพบในพลังงานหน้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไงก็มาพบกันในพลังงานอีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย